Kick.
สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทดสอบแหใหม่กันนะคะ สั่งมาจาก Shopee กันเลยค่ะ
ปลาค่ะ รอบแรกนะคะ ได้เยอะอยู่ค่ะ เดี๋ยวดึงเอา
กดเร็วๆ
ดึงบ่ออก
แหขาด อืม
มันเข้าไปเล่นตรงนั้นแล้ว
อืม บอกแล้วมันต้องหว่านในทีละรอบสองรอบเอง รอบมันออกมา กดเนี่ย อืมบ่แม่นเอาลงมา จำกันไม่ได้หรือไงวะ
ชิ้น ลูกชิ้น
รอมันขึ้นก่อนนะ ต้องรอ
เนื้อไปตรงนั้นนะ เปลี่ยนมองไป ไปไปไปหวานแหชิ้น ไปเล่นน้ำมานะ หวานเลย
อือฮึ
นะคะ
หวานไม่เป็นนะครับ อืมแห้ว
<laughs> กินแห้วนะคะตานี้ ได้อยู่
ตัวเดียวเอง
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ค่ะทุกคน ตกละ
เอามันจีจีไปดู จมน้ำแล้ว น้ำมันเนี่ย
หวานเลย
มันไม่ถึง ใจเย็นๆ ไม่แตก อ๋อ อีกตัวหนึ่ง
โอ้ยได้ตัวเดียว
อืม ไม่เป็นไม่แตกนะครับ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ <laughs> โอ้รอบนี้ได้กี่ตัว
ไม่รู้อ่ะ ขึ้นมานี่ดีกว่า
ลองแหใหม่นะคะ รอบนี้ได้เยอะอยู่ค่ะ ได้หลายตัวอยู่นะคะ สั่งแหใน Shopee ค่ะ
เรามาลองเล่นดู
<laughs> สั่งมาทดลองเล่น ชิ้น ลูกชิ้น เดี๋ยวโดนตี เก็บปลาช่วยแม่นี่มา ลูกชิ้น เปื้อนหมดแล้ว ได้ไหม
ใส่สองตัวมั้ง
อ่า รอบนี้ได้สองตัวค่ะ ได้อยู่สองตัว